อยู่ครับอยู่ไหม อยู่นะครับผม
Hey man, how the hell you doing?
โดนจะได้ครับผม
I've been just fine, living life with the nuisance.
อือ อือใสสวยนะครับผม
In my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger.
ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผมมาเจอกับผมอีกหนึ่งทริปนะครับนะเคเทเตอร์ไทยแลนด์ฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับก็จะพามาตกปลาช่อนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอำเภอบ้านโพนะครับก็มาเจอหมายมาน้ำท่วมครับด้านหลังเนี่ย เนี่ยก็มากับทีมงานนะครับผมนักปูก็ลงมือกันไปแล้ว ก็ยังไงก็มาติดตามรับชมนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยเพียงใดครับกับหมายนาน้ำท่วมนี้ครับหรือหมายข้างทาง ก็ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ส่วนคันก็จะเป็น เอส เอส Amazon Go นะครับผมเวทสิบ ยี่สิบครับหกฟุตแปดครับประกบมากับ ลอกซิมาโน่นะครับ คูราโด ดี ซี นะครับ สายก็จะเป็นสาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ สายหน้าก็จะเป็นฟูโรคาร์บอนนะครับสี่สิบปอนด์ ส่วนเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อกบยางแจ็คโซนะครับนี่ แจ็คโซสีเซนครับสีชมพู มาดูครับผลงานวันนี้ว่ากบยางแจ็คโซจะมีผลงานให้รับชมกันมากน้อยเพียงใดครับผม ไปลุยครับผม จุดนี้ครับผม โอ้โห โอ้ อะไรวะ ไม้เดียวเลยอ่ะ ไม่โดนครับ อืม ไม่โดนเหยื่อครับผม หายเลยอ่ะ ฮะ มินินะ มีติดมาอยู่หนึ่งตัว เฮ้ย ไม่มีความแม่นเลยครับ ตัวนี้กัดไปสามทีแล้วครับ หายเลย หาย โอ้ กัดไม่โดนครับ อะไร เอ๊ตัวนี้ เป็นยังไง ผมว่าตัวเล็กมากเลย กัดสี่ทีแล้วครับยังไม่โดนเลย กัดยังไงของมัน ไม่มีความแม่นเลย อู้ อู้โดนจนได้ครับผมอือ อู้ใสสวยเลยครับผม อือ เอาละครับโดนจนได้ครับ อือ สายใหญ่เหมือนกันครับผม เอาเรื่องเลย สักครู่นึงครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนานาอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ <coughs> วันนี้ก็พามาตีเป็นหมายนาน้ำท่วมนะครับ อยู่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อำเภอ ไอ้บ้านโพนะครับนี่ครับ ตัวนี้ ใหญ่ครับผม ไซโลมาจนได้ครับ ก็กัด ไปสี่ถึงห้าทีได้ครับตัวนี้ ก็ตื้อเอาครับ ว่ามีตัว คนละตื้อครับ ได้ผลจนได้ นี่ครับผม กบยางแจ็คโซครับผม สีเซน สีชมพูเต็มปากเต็มคำครับ ฝากไปด้วยนะครับกับกบยางแจ็คโซครับอีกหนึ่ง ทางเลือกครับ สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ ลุยต่อครับผม อยู่อยู่ไหม โดนครับผม อือ อือ นึกว่าจะไม่มีตัวครับ กัดจนได้ นี่ครับผมไซปลา โอ้ ไซสวยแล้วครับ ราวสักสี่ขีด ห้าขีดได้เลยครับตัวนี้ครับผม อ้วนตุ๊บเลย นี่ครับผมกบยางแจ็คโซครับผม สีสีชมพูครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับผม เนี่ยสภาพหมายเป็นหมายข้างทางครับ อยู่แถวแถวอำเภอ บ้านโพครับผม สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดครับ